สวัสดีครับ ผมชื่อจรูญแหลมคมครับ ปัจจุบัน รับใช้พระเจ้าอยู่ที่คริสตจักรแห่งการทรงสถิตบ้านแท่น อำเภอบ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิครับ ผมเชื่อพระเจ้ามา ปี 2549 นะครับ ก็ประมาณ 10 กว่าปีแล้ว เชื่อพระเจ้าผ่านพี่สาว พี่สาวก็เป็นคริสเตียนอยู่ที่ขอนแก่น ก็ได้มีโอกาสไปเยี่ยมบ้านเกิด ก็พี่สาวก็เล่าเรื่องราวพระเจ้าให้ฟัง ตอนแรกก็ไม่สนใจคิดว่าเป็นเรื่องศาสนา พอกลับจากบ้านมาที่ทำงานที่กรุงเทพ พี่สาวก็ได้นัดเจอกันที่ ธรรมศาสตร์ที่ม.ธรรมศาสตร์รังสิต ก็ได้มีโอกาส ไปช่วงนั้นเขาจะมีงาน ค่ายเขาเรียกงานค่าย ก็ได้มีโอกาสได้ไปกับภรรยา ก็ได้มีโอกาสไปก็ได้ไปเข้าไปในงาน ก็ประทับใจเห็นคนมากมาย มีการร้องเพลงมีการโอ้มันรู้สึกว่ามัน เหมือนกับเป็นคอนเสิร์ตเพราะเราเข้าไปครั้งแรกเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นงานอะไร ก็อยากก็ได้ไปสัมผัสผู้คนคนเขาก็นิสัยแบบ เขาเรียกอะไรต้อนรับดีมาก คนไม่รู้จักกันก็ยกมือสวัสดีไหว้ มาสวัสดีกัน ก็เป็นสิ่งที่ประทับใจใน ครั้งแรกที่ได้มีโอกาสมารู้จักพระเจ้าตอนนั้น ก่อนที่เชื่อพระเจ้าชีวิตก็ รู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบ อะไรชอบดื่ม การพนันทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหล้าบุหรี่ เที่ยวกลางคืนต่างๆเนี่ยมีครบชุดเลยสำหรับชีวิตของผม สุดท้ายก็ เหตุการณ์หลายๆต่างๆก็เกิดขึ้นในช่วงหนึ่งก็เนื่องจาก ดื่มเหล้าก็ประสบอุบัติเหตุคือรถชนเกือบตายตอนนั้นเกือบชีวิตไม่รอด หลังจากนั้นก็เลยนึกอยากจะเปลี่ยนตัวเอง อยากจะเลิกเหล้าเลิกอะไรนี้ให้ได้ พยายามเลิกแล้วเลิกอีกก็ไม่สามารถที่จะเลิกได้ เคยไปเลิกตามวัดดังๆนี่ก็บอกว่ามาเลิกเหล้าได้ ก็ไป เลิก3วัด แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ได้โอกาสมารู้จักพระเจ้าในครั้งนั้น ก็ได้ไปทำงาน ก็ได้มีโอกาสไป โบสถ์ที่บางนาในตอนนั้น ก็ได้ไปรับเชื่อที่บางนา ก็กลับมาก็ยังไม่เลิกก็ยังดื่มอยู่เพราะว่าที่บ้านมีเขาเรียกอะไรมีกลุ่ม วงสุราอยู่เราเข้าบ้านเราก็ต้องเจอออกบ้านเราก็ต้องเจอ นั้นเราไม่สามารถที่จะเลิกได้ก็ได้นึกถึงข้อหนึ่งว่าบอก ถ้าเชื่อแล้วจะได้เห็นการยิ่งใหญ่วันนั้นก็รู้สึกว่าอยากจะเลิกจริงๆก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้าว่า ถ้าพระเจ้ามีจริงขอให้ลูกเลิกเหล้าได้ ก็อธิษฐานอยู่สักพักหนึ่งก็หลายหลายวันเหมือนกัน สุดท้ายก็พระเจ้าก็มาเปลี่ยนชีวิต คือ หลังจากนึกอยากเหล้าตอนเย็นก็ ไม่นึกอยากเป็นสิ่งที่อัศจรรย์มาก เมื่อไม่นึกอยากก็ เดินผ่านไปผ่านมาเราก็ไปนั่งคุยกับเขาแต่ไม่นึกอยากแต่เขาก็บอกว่าเอ้า ทำไมไม่เห็นดื่มไม่อะไร เขาบอกว่า ไม่รู้อะไรมันไม่นึกอยาก เขาก็รู้ว่าเราไม่ดื่มเหล้าเพราะว่าเรามาหาพระเจ้าเราเป็นคริสเตียนเขาก็เลยไม่ชวนตั้งแต่นั้นมา ก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับที่พระองค์เปลี่ยนแปลงชีวิตข้าพเจ้า ก็ ข้าพเจ้าก็เป็นคนอารมณ์ร้อนไม่ยอมคนก็ไม่ยอมคนง่ายๆ คือเขาแรงมาเราก็แรงตอบสุดท้ายพระเจ้าก็มาเปลี่ยนแปลงชีวิต เราก็สามารถที่จะให้อภัยคนได้ ไม่ใจเขาเรียกอะไรไม่โกรธไม่เกลียดเราสามารถที่จะ ให้อภัยเขา สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันมนุษย์ไม่สามารถที่จะทำได้ด้วยกำลังของมนุษย์เอง ก็ขอบคุณพระเจ้าทุกสิ่งที่พระองค์ทรงมาเปลี่ยนแปลงชีวิตข้าพเจ้า ก็อยากหนุนใจแขกผู้มีเกียรติที่มาเป็นครั้งแรก ลองตัดสินใจต้อนรับเอาพระเยซูมาเป็นพระเจ้าของท่าน พระเจ้าจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเหมือนเปลี่ยนแปลงชีวิตของข้าพเจ้า เอเมน ขอบคุณพระเจ้าครับ
ถวายทั้งหมดที่มีเพื่อพระองค์ ให้การรับใช้ผู้แทนหัวใจ ว่ารักพระองค์